เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้รถมือสอง Channel นำเสนอรถ เอส ยู วี คุณภาพ ระดับล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้เหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนั่นก็คือ Subaru XV สองจุดศูนย์ ไอ ขับ สี่ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสี่ ไมล์แท้ครับ ไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้น สีน้ำเงินโรงงานสวยจัดมากๆครับคันนี้ โอ้โห ล้อแม็กมาเต็มนะครับ ตัวนี้ได้ Navigator ด้วยนะครับผมสวยๆ ใสๆเลย ไมล์แสนโลเพื่อนๆ สมาชิก ราคาในท้องตลาดเอาตรงๆนะ Subaru เนี่ยราคาตกอยู่แล้วครับ แต่ว่าในตลาดเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณ สามเก้าเก้า ถึง สี่ ต้นๆ แล้วก็จะมีบางตัวนะครับอยู่ สี่เก้าเก้า นะครับผม ถ้าหากว่าไมล์หลักหมื่น ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่ากิโลครับ คุณได้ราคาที่สุดว้าวมากเลยนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไปเช็คไปหาเลยครับ ท้าเลยนะครับผมไม่มีอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะ สุดจริงครับสำหรับคันนี้นะฮะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าถ้าหากว่าใครเป็นแฟนในส่วนของ Subaru ก็จะรู้ว่าเสน่ห์ของเขาคืออะไร ความเป็นเอกลักษณ์คืออะไร ช่วงล่างของการเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่เป็นรถขับสี่เนี่ยคืออะไร นั่นก็คือตัวตนของ Subaru XV ครับ ไม่งั้นนะครับเขาไม่มีการผลิตมาถึง สาม Generation นะครับผม เพราะว่ารถเขายังขายได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มชมรมต่างๆที่ดูแล แล้วก็ support Subaru มาโดยตลอด ดังนั้น วันนี้เนี่ยมันมาเป็นมือสองที่ราคาสุดว้าว ตัวเลือกดีๆครับ ตอนที่เป็นป้ายแดงล้านสองนะเพื่อนๆเราอาจจะคิดหนักหน่อยเพราะว่ามันมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ มันเป็นรถมือสองที่น่าใช้นะฮะ และศูนย์บริการมีทั่วประเทศครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ดังนั้นใครที่มองว่า Subaru เนี่ยเป็นรถที่ไม่ดีไม่ใช่นะครับ ลองไปเข้ากลุ่มเพจต่างๆได้เลยนะ แล้วคุณจะรู้ถึงสมรรถนะ และขับไปไหนดูดีมากครับ มันมีเสน่ห์ มันมีความเป็นเอกลักษณ์ มันดูไม่แบบเกลื่อนกลานถนนนะ คันนี้มาจอดปุ๊บเนี่ยเด่นตะการตา โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเชียร์ยังไงแล้วนะครับ รีบเลยนะเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ ราคานี้ไม่มีบวก แวต นะฮะ ไม่มีค่าโอนอะไรนะครับ ซื้อสดจ่ายมาปุ๊บ เอาบัตรประชาชนมาโอนให้เรียบร้อย พร้อมขับกลับบ้านครับ ต่างจังหวัดโอนจองได้เลย แล้วก็รีบมาดูครับ นั่งรถอะไรมาก็ได้ครับผม แล้วก็ขับกลับบ้านนะครับ ใครสนใจด่วนๆเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อคืนนี้เองนะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า